สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เบลล่านะคะ จากช่องโหราเบลล่าพามูค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ อาจารย์มีความรู้เกี่ยวกับเคล็ดลับการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เพื่อเรียกทรัพย์ค่ะ โดยอาจารย์จะมีวิธีการเลือกกระเป๋าสตางค์นะคะ รูปแบบต่างๆของกระเป๋าสตางค์ที่ควรที่จะเลือกมาเป็นกระเป๋าสตางค์ประจำตัวของเรานะคะ สีนะคะที่จะใช้ให้ตรงกับแต่ละบุคคลนะคะ ตามวันเกิดนะคะ ยังรวมไปถึงวิธีการมูเพื่อทำการเรียกทรัพย์ให้เกิดความปังด้วยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ลักษณะกระเป๋าสตางค์ที่อาจารย์แนะนำให้ใช้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบใบนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวๆนะคะ มีซิปรูดนะคะ ปิดครั้งเดียวจบแบบนี้นะคะค่ะ ควรจะเป็นกระเป๋ามือหนึ่งนะคะ ไม่ควรเป็นมือสอง ลักษณะของกระเป๋าเนี่ยเวลาสัมผัสไปเนี่ยหนังแท้นะคะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างที่จะนุ่มสัมผัสแล้วเนี่ยรู้สึกดีนะคะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะ ในการที่เราจะเลือกกระเป๋าสตางค์สักใบหนึ่งนะคะ ให้ถูกกับเรานะคะ เราก็ต้องดูสีของกระเป๋าสตางค์ด้วยนะคะ อาจารย์ใช้หลักทักษะนะคะ เพื่อมาเลือกสีของกระเป๋าสตางค์ของคนที่เกิดในแต่ละวันนะคะ เพื่อเป็นการเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์นะคะ แล้วก็เป็นความสิริมงคล ดึงดูดทรัพย์ให้คนแต่ละวันด้วยค่ะ เริ่มจากวันแรกเลยนะคะ วันอาทิตย์นะคะ สีที่อาจารย์แนะนำให้สำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ ก็คือสีเขียวนะคะ สีที่ไม่ควรที่จะใช้นะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์คือสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะคะ วันจันทร์นะคะก็คือสีดำนะคะ สีม่วงแก่หรือว่าสีน้ำเงินเข้มค่ะ ส่วนสีที่ไม่ควรใช้สำหรับคนวันจันทร์นะคะ ก็คือสีแดงหรือว่าสีเลือดหมูค่ะ วันต่อไปนะคะคือวันอังคารนะคะ วันอังคารอาจารย์แนะนำให้ใช้สีเหลืองไพรสีแสดหรือว่าสีส้มนะคะ ส่วนสีที่ไม่ควรใช้นะคะ ก็จะเป็นพวกสีขาว สีเหลืองอ่อน หรือว่าสีขาวนวลค่ะสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ สีที่ควรใช้นะคะในการเลือกสีกระเป๋าสตางค์นะคะ ก็คือสีทองสำริดค่ะ หรือว่าสีเทานะคะ ส่วนสีที่ไม่ควรใช้นะคะ คือจะเป็นสีชมพู หรือว่าสีน้ำตาลค่ะสำหรับวันพฤหัสนะคะ สีที่แนะนำให้ใช้คือสีแดงหรือว่าสีเลือดหมูค่ะสำหรับสีที่ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ ก็คือสีดำหรือว่าสีม่วงแก่ค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ สีกระเป๋าสตางค์ควรใช้เป็นสีชมพู หรือว่าสีน้ำตาลค่ะ สีที่ไม่ควรใช้นะคะ ก็คือสีทองสำริดหรือว่าสีเทานะคะวันสุดท้ายนะคะคือวันเสาร์นะคะ วันเสาร์แนะนำให้ใช้สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะคะ และสีที่ไม่ควรใช้นะคะ ก็คือสีเขียวค่ะสำหรับวันที่ควรที่จะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ของแต่ละวันนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ควรเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ในวันพุธค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ควรจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ในวันเสาร์ค่ะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ควรจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ในวันพฤหัสค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ควรจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ในวันพุธค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ควรจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ในวันอาทิตย์ค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ควรจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ในวันอังคารค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ควรจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ในวันศุกร์ค่ะ ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะพูดถึงวิธีการเก็บเงินในกระเป๋าสตางค์เพื่อเรียกทรัพย์นะคะ การเก็บเงินในกระเป๋าสตางค์ให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยนะคะ มีความเชื่อว่าจะทำให้เงินทองนะคะ ไม่รั่วไหลนะคะ ช่วยเสริมเรื่องการเงินนะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรที่ควรทำและไม่ควรทำบ้างค่ะ ข้อแรกนะคะ ควรจะจัดระเบียบเงินในกระเป๋าสตางค์นะคะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ โดยเราควรจะแยกเหรียญแล้วก็แบงก์ออกจากกันให้เรียบร้อยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ควรที่จะปล่อยให้แบงก์ยับนะคะ หรือว่ามีรอยพับใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นนะคะมีความเชื่อว่ากระเป๋าสตางค์นะคะ ทรงยาวนะคะ ก็จะดีกว่าทรงสั้น เพราะว่าการเก็บแบงก์เนี่ยมันจะง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องพับนะคะ แถมยังเรียกทรัพย์ได้ดีกว่าด้วยนะคะ ข้อ2นะคะ กระเป๋าเงินนะคะ ควรที่จะเก็บเงินอย่างเดียวนะคะ เราเชื่อกันว่านะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าที่อ้วนๆตุงๆเนี่ยมักจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ค่ะ สาเหตุนะคะที่ทำให้กระเป๋าอ้วนและก็ตุงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนชอบเก็บพวกบัตรเครดิต บัตรสะสมแต้ม นามบัตร แม้กระทั่งใบเสร็จต่างๆนะคะ ลงไปในกระเป๋าด้วยนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้กระเป๋าเนี่ยเสียรูปทรงได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขายังถือว่าถ้ากระเป๋ารกรุงรังเนี่ยแสดงว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมีระเบียบในตัวเองนะคะ วิธีแก้นะคะคือเราควรมีกระเป๋า2ใบนะคะ ใบหนึ่งเอาไว้เก็บเงินอย่างเดียวเลยนะคะ อีกใบหนึ่งเนี่ยก็คือเอาไว้เก็บบัตรหรือว่าใบเสร็จต่างๆนะคะ ข้อที่3นะคะ ตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ กระเป๋าสตางค์ที่เก่านะคะ หรือว่าพังชำรุดหลุดลุ่ยนะคะ จะถือว่าทำให้เงินทองรั่วไหลนะคะ ดังนั้นเมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งแหละที่มันเก่าแล้วนะคะ หรือว่ามีการขาดเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ค่ะ ข้อที่4นะคะ ไม่ควรให้กระเป๋าตังค์ว่างเปล่านะคะ เราควรจะมีเงินไว้จำนวนหนึ่งนะคะ ในกระเป๋าตังค์นะคะ การมีเงินเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์นะคะ นอกจากจะทำให้เราอุ่นใจแล้วนะคะ ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์อีกด้วยนะคะ ข้อที่5นะคะ ในกระเป๋าสตางค์นะคะ เราควรจะพกเครื่องรางของขลังนะคะ ติดกระเป๋าสตางค์ไว้เพื่อเสริมสิริมงคลนะคะ อาจจะเป็นเครื่องรางนะคะสำหรับพกพาติดกระเป๋านะคะ พกแล้วดีเรียกทรัพย์เสริมมงคลนะคะ มีด้วยกันมากมายนะคะ เช่น เงินขวัญถุงหรือว่าเงินก้นถุงนะคะ เป็นเงินที่เราตั้งใจเก็บเอาไว้โดยที่เราไม่นำมาใช้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ทำธุรกิจต่างชาตินะคะ แล้วก็ต้องการที่จะมีเงิน currency ต่างๆนะคะ เข้ามาในกระเป๋าของเราเยอะๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำแบงค์นะคะ เข้ามาเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์นะคะ เพื่อเป็นเงินขวัญถุงนะคะ เชื่อกันว่านะคะจะช่วยเรียกเงินให้ไหลมาเทมาได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถที่จะนำยันต่างๆนะคะ มาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ได้นะคะ เกี่ยวกับการเรียกโชคลาภและเงินทองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ยันโภคทรัพย์ ยันหงคู่ ยันฉัตรเพชรนะคะ ยันเซียนแปะ หรือว่ายันนกคุ้มค่ะสำหรับชาวจีนนะคะ ยังมีความเชื่อกันว่านอกจากเงินขวัญถุงแล้วนะคะ ยังมีเครื่องรางจีนที่ช่วยเสริมโชคลาภอีกด้วยนะคะ อาทิเช่นนะคะ เหรียญจีนโบราณ3เหรียญนะคะ เรียงร้อยกันด้วยด้ายสีแดงนะคะซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเอกภาพความทรงพลังนะคะ ระหว่างดินกับฟ้านะคะ จะช่วยส่งเสริมให้มีเงินทองนะคะ เข้ามาอย่างไม่ขาดสายค่ะ สำหรับตัวเลขมงคลนะคะ ที่อาจารย์จะแนะนำให้ใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์นะคะ โดยเขียนไว้ในกระดาษนะคะ ซึ่งจะเป็นสีมงคลของแต่ละวันนะคะ ด้วยตัวเลขเหล่านี้นะคะ วันอาทิตย์นะคะ ใช้กระดาษสีเขียวนะคะ แล้วก็เขียนตัวเลขนะคะ 4295 นะคะ ใส่ลงไปในกระเป๋าสตางค์นะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ให้ใช้นะคะ สีดำสีม่วงแก่ หรือว่าสีน้ำเงินเข้มนะคะ เขียนตัวเลขใส่ในกระดาษนะคะ ตัวเลขที่อาจารย์จะแนะนำนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ที่เรียกโชคลาภและก็เงินทองนะคะ ก็คือเป็นตัวเลข 7895 ค่ะ คนวันอังคารนะคะ ใช้กระดาษสีเหลืองไพแสดหรือสีส้มนะคะ เขียนตัวเลขนะคะ 6519 นะคะ ใส่ลงไปในกระเป๋าสตางค์นะคะสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ สีกระดาษที่ใช้ในการเขียนตัวเลขมงคลนะคะ คือจะเป็นสีทองสำริดหรือว่าสีเทานะคะ เขียนตัวเลขนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวเลข 8795 นะคะ ใส่ลงไปในกระเป๋าสตางค์ค่ะ ค่ะ ต่อไปวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสนะคะ ใช้กระดาษสีแดงนะคะ หรือว่าสีเลือดหมูนะคะ เลขที่ให้เขียนในกระดาษนะคะ แล้วก็ใส่ในกระเป๋าสตางค์คือจะเป็นตัวเลข 1624 ค่ะ ค่ะ ต่อไปวันศุกร์นะคะ วันศุกร์เนี่ยจะให้ใช้กระดาษสีชมพูหรือว่าสีน้ำตาลนะคะ ตัวเลขที่แนะนำนะคะก็คือจะเป็น 6395 ค่ะ ค่ะวันสุดท้ายนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ ใช้กระดาษนะคะสีฟ้านะคะ หรือว่าสีน้ำเงินนะคะ เขียนตัวเลขนะคะก็คือ 3615 ค่ะ ใส่ลงไปในกระเป๋าสตางค์นะคะ อาจารย์แนะนำให้เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ เพื่อใส่แรงครูในการเสริมพลังตัวเลขค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีบูชานะคะ แล้วก็ปลุกเสกกระเป๋าสตางค์นะคะ ให้เกิดความปังนะคะ เพื่อเสริมโชคลาภและเงินทองนะคะเมื่อเราได้กระเป๋าสตางค์มานะคะ เราอาจจะเอากระเป๋าสตางค์เนี่ยไปวางไว้บนหิ้งพระก่อนนะคะ หรือว่าถ้าบ้านใครมีพานครูนะคะ ก็นำเอาไปไว้บนพานครูก่อนเลยนะคะ ให้เราเตรียมซองนะคะ ตามสีกระเป๋าที่เราซื้อมาเลยค่ะเป็นวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะคะ ใส่ไปในซองนะคะ เวลาที่เราใส่เงินลงไปในซองนะคะ ไม่ว่าเราจะใส่ไปเท่าไหร่ในการทำบุญก็ตามนะคะ อาจารย์อยากจะให้ลงท้ายนะคะด้วยเหรียญนะคะ ทั้งหมดตามนี้นะคะ ก็คือว่าถ้าเป็นสีแดงหรือว่ากระเป๋าสีเลือดหมูนะคะ ให้ใส่เหรียญนะคะ ไปทั้งหมด 6 เหรียญนะคะ อย่างเช่นนะคะ106 บาทนะคะ หรือไม่ต้องเป็น 6 บาทก็ได้แต่ขอให้เป็น 6 เหรียญนะคะเลข 6 นะคะ คือกำลังดาวของพระอาทิตย์นะคะ หรือว่าสีแดงนั่นเองนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะ ส่วนต่อไปนะคะก็คือสีขาว สีขาวนวลหรือว่าขาวเหลืองนะคะกำลังของสีอันนี้นะคะก็จะเป็น 15 นะคะ ก็คือให้ใส่ไป 15 เหรียญนะคะ สีชมพูหรือว่าสีน้ำตาลนะคะ ใส่ลงท้ายไป 8 เหรียญค่ะ สีเขียวนะคะ ให้ใส่ลงท้ายไปทั้งหมด 17 เหรียญนะคะ สีเหลืองไพนะคะ สีแสดหรือว่าสีส้มนะคะ ให้ใส่ลงท้ายไปทั้งหมด 19 เหรียญค่ะ สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะคะ ให้ใส่ลงท้ายไป 21 เหรียญค่ะ สีดำนะคะ สีม่วงแก่หรือว่าสีน้ำเงินเข้มนะคะ ให้ใส่เหรียญลงท้ายไปทั้งหมด 10 เหรียญค่ะ สุดท้ายนะคะเป็นสีทองสำริดนะคะ หรือว่าสีเทานะคะ อันนี้ให้ใส่ไปทั้งหมด 12 เหรียญนะคะ ค่ะอาจารย์จะบอกนะคะว่ามีการสวดคาถาอะไรบ้างนะคะ ซึ่งทุกท่านนะคะอาจจะไป search หาตามอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมได้นะคะ เนื่องจากว่าเวลาอัดคลิปมีระยะเวลาสั้นนะคะ อาจารย์จะบอกแต่คาถาเท่านั้นนะคะ ส่วนบทสวดลองเข้าไป search ใน Google ได้เลยนะคะ เริ่มต้นด้วยนะคะคำกราบพระรัตนตรัยค่ะ ต่อจากนั้นเป็นคำบูชาพระรัตนตรัยนะคะคำถวายเครื่องสักการะพระรัตนตรัยค่ะคำอาราธนาศีลห้านะคะ ต่อด้วยคำนมัสการพระพุทธเจ้าค่ะไตรสรณคมนะคะคำสมาทานศีลห้านะคะคำขอขมาพระรัตนตรัยค่ะสวดคาถากำลังดาวนะคะจำนวนรอบนะคะ ตามกำลังของดาวเลยนะคะ ซึ่งเราจะยึดสีที่เราใช้เป็นหลักนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะจะสวดคาถาชินบัญชรนะคะคาถามหาจักรพรรดิแล้วก็คาถาเงินล้านค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรานำซองเงินนะคะ ที่เราเขียนชื่อนามสกุลของเรานะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ ไปทำบุญที่วัดนะคะ พร้อมสังฆทานนะคะพร้อมผ้าไตรจีวรค่ะสำหรับจำนวนชิ้นนะคะที่จะจัดลงไปในสังฆทานนะคะ สามารถจัดตามกำลังของสีได้เลยค่ะ ซึ่งอาจารย์ได้กล่าวเบื้องต้นแล้วนะคะ ว่ากำลังของสีและก็ดาวนะคะ มีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ก็จัดไปตามนั้นเลยนะคะ หลังจากนั้นกลับบ้านมาเนี่ยให้กรวดน้ำลงดินนะคะ อุทิศส่วนกุศลนะคะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็อธิษฐานนะคะ ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ บอกกับท่านว่านับตั้งแต่นี้ไปนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบนี้จะเป็นกระเป๋าประจำกายของตัวข้าพเจ้านะคะ ขอพรจากท่านได้เลยนะคะ ไม่ว่าจากนั้นก็ถือว่าเป็นเสร็จพิธีค่ะ จากนี้นะคะในวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะคะ จะมีพิธีกรรมโบราณนะคะ ในการขอเงินจากดวงจันทร์นะคะ ซึ่งไว้ EP หน้านะคะ อาจารย์ก็จะมีการอัปเดตแล้วก็เสนอใน EP ต่อๆไปค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นเคล็ดลับนะคะในการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เพื่อเรียกทรัพย์นะคะ ซึ่งเราสามารถทำเองได้ใครๆก็ทำได้ค่ะ นอกจากเราจะได้ความสบายใจแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะยังเสริมในเรื่องของการเงินได้ดีอีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้กับอาจารย์นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ก็กดติดตามกดหัวใจและกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ พบกันใหม่นะคะใน EP ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ